หนึ่ง การปฏิบัติตนในหน้าที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ และนโยบายต่างๆที่เกี่ยวข้อง นางสาวเอ ได้แอบแก้ไขวันที่ใบเสร็จค่าน้ำมันของการเดินทางไปสัมมนาต่างจังหวัด และนำใบเสร็จนั้นมาเบิกค่าใช้จ่ายกับบริษัท การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง การปลอมแปลงเอกสารมีบทลงโทษทางกฎหมาย โดยจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับสำหรับการปลอมแปลงเอกสารทั่วไป และจำคุก หก เดือนถึง ห้า ปี ปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท หากปลอมเอกสารสิทธิ์ หรือเอกสารราชการ ผู้บริหารระดับสูง ให้รหัส Username และ Password ของตนเองกับเลขา เพื่อให้ดำเนินการอนุมัติการลาต่างๆ ของผู้ใต้บังคับบัญชาแทน เนื่องจากตนงานเยอะไม่มีเวลา การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง Username และ Password ขององค์กรนับเป็นข้อมูลความลับที่ใช้เฉพาะตัวบุคคล ผู้บริหารและพนักงานต้องไม่เปิดเผย หรือให้ Username และ Password กับบุคคลอื่น และต้องปฏิบัติตาม ไอ ที Policy นโยบายคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคล ในการรักษาความลับของข้อมูลอย่างเคร่งครัด พนักงานท่านหนึ่ง ได้รับอีเมลติดต่อจากบุคคลนิรนาม อ้างว่าตนมีข้อมูลลูกค้าของบริษัท และพร้อมจะนำข้อมูลดังกล่าวไปขาย หากไม่ได้รับเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเข้าสู่บัญชีภายใน เจ็ด วัน อีกทั้งแนบไฟล์ตัวอย่างข้อมูลมาให้เป็นหลักฐาน พนักงานจึงตัดสินใจเปิดข้อมูลดังกล่าวดู แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นข้อมูลลูกค้าของบริษัท จึงได้ตัดสินใจลบอีเมลดังกล่าว และไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อ การกระทำดังกล่าวถูกต้องตามหลักจรรยาบรรณองค์กรหรือไม่ ไม่ถูกต้อง การพบการติดต่อลักษณะนี้ สมควรต้องส่งเรื่องดังกล่าวให้กับหัวหน้างาน หรือหน่วยงานที่ทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของข้อมูลเป็นผู้พิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวอ้าง และดำเนินการต่อตามระเบียบของบริษัท อีกทั้งการเปิดไฟล์ที่มาจากภายนอกองค์กร ก็มีความเสี่ยงต่อความปลอดภัยของระบบคอมพิวเตอร์ภายในองค์กรเป็นอย่างมากอีกด้วย
หนึ่ง หลักปฏิบัติตนในหน้าที่ ปฏิบัติตนอย่างเที่ยงธรรม และให้ความยุติธรรมต่อทุกคนเสมอเหมือนกัน เช่น มีความกล้าที่จะลงโทษผู้ที่กระทำผิด พิจารณาให้บำเหน็จความชอบตามผลงาน ส่งเสริมพนักงานที่มีความสามารถให้ขึ้นดำรงตำแหน่งที่เหมาะสม และแสดงความรับผิดชอบที่จะไม่ปล่อยให้มีการเลือกปฏิบัติ และการล่วงละเมิดใดๆ ในขอบเขตอำนาจหน้าที่ของตน หัวหน้างานท่านหนึ่งมีโอกาสเสนอเลื่อนตำแหน่งให้กับลูกน้อง จึงเสนอผู้ที่จบการศึกษาจากสถาบันชั้นนำที่มีชื่อเสียง เพราะเห็นว่าน่าจะเป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนอื่นๆได้ด้วย การกระทำดังกล่าวเหมาะสมและถูกหลักจรรยาบรรณหรือไม่ หัวหน้างานควรพิจารณาในการเสนอเลื่อนตำแหน่งของลูกน้อง จากผลงานและความสามารถเป็นหลัก เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเที่ยงธรรม และให้ความยุติธรรมต่อทุกคนเสมอเหมือนกัน